แก้ปัญหาจอทัชเพี้ยน ทัชไม่ลื่นสัมผัสไม่ค่อยติดกดตรงนี้ติดตรงนู้น เดี๋ยววันนี้พี่นนท์จัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่เจอปัญหามือถือครับกดสัมผัสตรงนี้ไปติดตรงนู้นนะครับผมหรือว่าหน้าจอนะครับเริ่มรวนแล้วเนาะสัมผัสไม่ค่อยติดกดตรงนู้นติดตรงนี้กดตรงนี้ติดตรงนู้นใช่ไหมครับทุกคนวันนี้ครับผมมีวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น โดยใช้แอปพลิเคชันมาบอกครับซึ่งเพื่อนๆนะครับก็สามารถทำตามได้ง่าย ๆเลยครับโดยการใช้แอปตัวนี้เลยครับผมแอป Touch Screen Calibration นั่นเองครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถจะดาวน์โหลดได้ผ่านทาง Play Store นะครับผมอ่านได้ง่าย ๆเลย ซึ่งหน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ซึ่งวิธีนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดเข้าไปในแอปที่เราดาวน์โหลดมาเลยครับปึ๊บกดไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นครับให้เรานะครับทำการกดตรงนี้เลยนะครับปึ๊บนี่ครับเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักอย่างนี้เลยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าใครไม่กดที่รูปแป๊บๆเมื่อกี้นะครับก็รอสักครู่หนึ่งเขาก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ให้กับเราเลยครับ หลังจากนั้นครับให้เราทำการกด start ครับทุกคนปึ๊บ เมื่อเรากด start ปุ๊บก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผมด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการเช็คนะครับผมหน้าจอของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงนะครับเรามองผ่านครับเราจะมาซ่อมในส่วนของหน้าจอนะครับที่มันทัชไม่ค่อยลื่นกัน โดยการกดมาที่ตรงนี้เลยครับ Touch Screen Calibration ครับตรงนี้เลย เมื่อเรากดมาถึงปุ๊บรอสักครู่หนึ่งครับทุกคนนี่เมื่อรอสักครู่หนึ่งเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกเลยนะครับว่าให้เราเนี่ยทำการแตะไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับผมกดไปเลยครับปุ๊บ หลังจากนั้นครับเขาก็จะทำการ setting อะไรต่างๆนะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะฮะปุ๊บตอนนี้นะครับการแตะหนึ่งครั้งนะครับผมก็จะได้เป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เราก็แตะสองครั้งครับปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ครับทุกคนปุ๊บปุ๊บนี่ รอนะครับผมรอสักครู่หนึ่ง นี่ขึ้นมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับทุกคนนี่หลังจากนั้นครับขอให้เราเนี่ยทำการกดค้างสองวินาทีครับทุกคนผมว่าทำการกดค้างสองวินาทีเลยครับปุ๊บ แล้วก็ปล่อยครับ นี่เฮ้ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มว่ะ นะครับแล้วหลังจากนั้นครับค่อยเราเนี่ยทำการกดที่หน้าจอแล้วก็ปัดมาฝั่งนี้ทีนึงปัดมาฝั่งนี้ทีนึงนะครับกดที่เป็นตัวเขียวๆนะครับที่เขาให้เรากดนะฮะกดไปครับลากมาซ้ายครับแล้วก็ลากมาขวาครับ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ รอนะครับผมรอตอนนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะเช็คนะครับว่าเอ๊ะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้ก็จะกลายเป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับทุกคนหลังจากนั้นครับเขาจะให้เราทำการลากนิ้วนะครับผมเพื่อที่จะย่อนะครับเหมือนเวลาเราย่อรูปภาพนะครับลากเลยครับจากมุมนู้นลงมานี้ครับปึ๊บ นี่ก็รอสักครู่หนึ่งครับทุกคน อ่ะทุกคนหลังจากนั้นครับก็จะบอกให้เราเนี่ยซูมครับเหมือนเวลาเราซูมรูปครับถ่างออกนะครับแตะไปที่ตรงสีเขียวๆตรงนี้ครับแล้วก็ซูมออกครับ อย่างนั้นครับก็รอนะครับทุกคนพรึบ นี่เมื่อขึ้นอย่างนี้นะครับแสดงว่าเขาเนี่ยทำการอ่า เซตนะครับผมทำการ ตั้งค่าทำการอ่าเคลียร์หน้าจอให้กับเราแล้วนะครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยทำการกดโอเคครับแล้วก็กดปัดแอปนี้ทิ้งไปเลยครับทุกคนพรึบอย่างนี้เลยครับนี่เมื่อเรากดปัดแอปนี้ทิ้งเสร็จปุ๊บเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยบางจุดมันยังไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดเข้ามาในแอปอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเมื่อเรากดเข้ามาในแอปเสร็จปุ๊บนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกด ทำเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนที่เขาให้ทำเมื่อกี้นะครับทุกคนให้หลายๆช่องเนี่ยประมาณเกือบเกือบร้อยนะครับผมมันก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ลองทำแล้วนะครับแต่ยังหน้าจอยังไม่ดีนะครับยังทัชเพี้ยนอยู่นะครับอันนี้เนี่ยในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับน่าจะไม่ใช่แล้วต้องพาไปเปลี่ยนในส่วนของฮาร์ดแวร์หรือว่าตัวของหน้าจอนั่นเองนะครับทุกคนอาจจะเป็นเพราะหน้าจอนะครับผมมีปัญหาหน้าจอของตัวเครื่องมีปัญหาก็เลยต้องพาไปเปลี่ยนจอเออนั่นแหละ <laughs> แล้วก็เมื่อเราทำการตั้งค่าเซตต่างๆเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคนทำการซ่อมจอด้วยแอปตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับให้ทุกคนครับทำการลบแอปตัวนี้ออกจากเครื่องไปเลยนะครับทุกคนซึ่งถามว่าทำไมนะครับเพราะแอปพวกนี้นะครับผมส่วนใหญ่แล้วมันจะมีโฆษณาขึ้นมานู่นนั่นในการใช้งานของเรามันก็ทำให้การใช้งานของเราเนี่ยไม่สะดวกเองนะครับทุกคนก็ทำการกดค้างครับทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนนะครับทำการกดมาที่ข้อมูลแอปครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะฮะกดมาที่ตรงนี้เลยครับผมทำการถอนล้างข้อมูลก่อนก็ได้ครับทุกคนล้างข้อมูลเสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำการถอนการติดตั้งนะครับทุกคนแค่นี้เอง แล้วเมื่อเราอยาก ซ่อมหน้าจอโดยการใช้แอปตัวนี้เราก็ค่อยดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการกดใหม่อีก คนซึ่งเพื่อนๆนะครับผมลองทำดูแล้วนะครับได้ผลเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำเลยตรงมาที่ เจ ไน ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line แอท เจ ไน โฟน Facebook เจ ไน โฟน ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีด้วยประเด็นนั่นเองวันนี้ครับผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ
นายเจนาย เรารับประกันห้าปีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยมีรับประกันห้าปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย